ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสัญญาณไฟจราจรคนเดินข้ามถนนแบบพลังงานแสงอาทิตย์ และเป็น Wi-Fi นะครับ เรามีเสาทั้งหมด สี่ ต้น แต่เสาทุกต้นจะเชื่อมต่อถึงกันด้วยระบบ Wi-Fi ซึ่งเสถียรมากๆเลยนะครับ จากรูปที่ผมแนะนำและโคมไฟที่ผมแนะนำให้ดู โดยทั้งหมดจะทำงานที่ไฟเบื้องต้นคือ สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ด้วย โซลาร์เซลล์ Wi-Fi การทำงานของแยกนี้จะพิเศษกับคำว่า Wi-Fi ทั่วไป เพราะว่ามันจะมีปุ่มกดทั้งหมด สี่ ปุ่มครับ โดยแบ่งเป็น ตรงนี้ หนึ่ง ชุด เกาะกลาง สอง ชุดครับ แล้วก็ฝั่งตรงด้านข้ามอีก หนึ่ง ชุด การมีปุ่มเพิ่มตรงเกาะกลางก็เพื่อว่าเวลาข้ามถนนไม่พ้น เราสามารถกดปุ่มตรงเกาะกลางเพิ่มเพื่อให้เวลารถอีกฝั่งหนึ่งข้ามได้ครับ การทำแบบนี้ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น แต่คนกดปุ่มก็ต้องดูสัญญาณไฟเป็นช่วงนะครับ โดยมองสัญญาณไฟเมื่อข้ามไปเกาะกลางแล้วก็ต้องกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นต้น ดังนั้นการเชื่อมระบบนี้ Wi-Fi จะต้องแบ่งเป็น สอง ชุด และ Wi-Fi จะต้องมีเสถียรภาพสูงมากๆ ต้องไม่รบกวนกัน ระหว่าง สอง ชุด ถ้าสมมุติว่าระบบ Wi-Fi ล่ม โคมจะต้องรู้ว่าตัวเองล่มแล้วทำการเปิดเป็นแดงกระพริบหรือเหลืองกระพริบ เพื่อเตือนผู้ใช้งานแทนได้ครับ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ คราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ปุ่มกดครับ เราจะแยกชุดต่างๆเป็นชุด ฝั่งนี้ผมให้เป็น A ครับ ฝั่งด้านนี้ผมให้เป็น B ตัวอย่างนะครับ โดย A เวลากดปุ่ม ฝั่งด้าน A ก็จะเป็นปุ่มกด A ครับ พอเราข้ามมาตรงเกาะกลาง ฝั่งนี้จะข้ามกลับมาฝั่ง A ก็เป็นปุ่มกด A เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นฝั่งตรงข้ามเป็นปุ่มกด B เกาะกลางฝั่งด้านตรงข้ามก็ต้องเป็นปุ่มกด B เช่นเดียวกัน โอเคครับ เรามาสรุปกันนะครับ ปุ่มกด A ปุ่มกด A ปุ่มกด B ปุ่มกด B ครับ เรามาจำลองการทำงานกันนะครับ เมื่อมีคนเดินข้ามถนนมากดปุ่มกด A ครับ คนก็จะเดินข้ามมา พอคนเดินข้ามมาตัวอยู่ตรงเกาะกลางใช่ไหมครับ เขาจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็ต้องเดินมากดปุ่มกด B ครับ แล้วรอสัญญาณไฟข้ามไปชุดปุ่มกด B เช่นเดียวกัน ถ้าเราต้องการข้ามย้อนจาก B มา เราก็กดปุ่มกด B ครับ แล้วพอข้ามมาตรงเกาะกลาง ก็เดินย้อนมาที่ปุ่มกด A แล้วก็รอสัญญาณไฟข้ามมาชุด A ครับ ทั้งหมดตรงจุดนี้เนี่ยจะทำงานด้วยระบบ Wi-Fi ครับ โดยให้ชุดนี้เป็น A อย่างที่ผมว่านะครับ แล้วก็ชุดด้านนี้เป็น B ครับ ดังนั้นเราจะเซตตู้ทั้งตู้หลักตู้ย่อยอย่างไร เริ่มต้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ปุ่มกด A ครับ ปุ่มกด A ปุ่มกด B ปุ่มกด B ครับ โคมไฟก็จะต้องเป็นของชุด A ถูกไหมครับ โคมไฟด้านคนที่อยู่ตรงนี้มันบังอยู่นะครับ ก็ต้องเป็นโคมไฟของคน A ครับ เช่นเดียวกัน โคมไฟชุดตรงด้านนี้ก็ต้องเป็นโคมไฟคน A ครับ ทิศทางหันโคมลองดูนะครับ ทิศทางหันโคมชุดนี้กับชุดนี้หันไปทางเดียวกันก็จะเป็นชุด A ครับ ก็จะเป็นชุด A ครับ พอได้ทิศทางของโคมเราก็จะได้ทิศทางของตู้ครับ ตู้นี้เป็นตู้หลักครับ ตู้บนเป็นตู้หลัก ก็จะกลายเป็นตู้หลัก A ครับ อันนี้เป็นตู้ย่อยครับ ตู้ย่อย ก็ต้องเป็นตู้ย่อย A ครับ เพราะเราไม่มีสัญลักษณ์อื่น อ้อ ผมลืมโคมตรงนี้ครับ ที่มันซ่อนอยู่ก็คือโคมชุดนี้เขาขยับลงมาอยู่ข้างล่าง ก็คือโคม A ครับ ย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ พอเราได้แบบนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตู้ตรงนี้ก่อนครับ ตู้ A ครับ ตู้ย่อย A ครับ อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง B ครับ โคมตัวนี้ก็ต้องเป็นโคม B ครับ โคมคนข้าม กับโคมรถทั้งสองฝั่งก็ต้องเป็น B เช่นเดียวกันครับ ทั้งรถทั้งคน และทิศทางโคมชุดนี้ ชุดนี้นะครับ กับชุดนี้ หันไปทางเดียวกันครับ ก็ต้องเป็น B เช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับ ตู้ครับ เนื่องจากเสาสูงต้นไกลเป็น B ตู้ย่อยตู้หลัก ต้องเป็น B เช่นเดียวกันครับ ตู้ฝั่งนี้ที่หันสำหรับควบคุมโคมก็ต้องเป็นตู้ B ครับ และตู้ฝั่งนี้ที่หันไปด้านตรงข้ามก็ต้องเป็น B เช่นเดียวกันครับ เพราะมันจะมีโคม B ที่เป็นของคนอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ พอเราได้ลักษณะแบบนี้ทุกอันแล้ว เราจะเห็นว่าเวลาเราติดตั้งตู้ เวลาติดตั้งตู้และโคมจะง่ายขึ้นครับ เราก็เซตตู้และโคมตาม A และ B การใช้งานก็จะสอดคล้องและสัมพันธ์กันดังรูปครับผม